อยู่ตำบลบุเปื่อยครับ วันนี้เพิ่นพามา ติดตามแปลงลูกสวนเพิ่น เบิ่งหยังไงมานี่พามาเบิ่งหยัง
นี่ทุเรียนสาวทุเรียนสาวจะฝึกทำดอกปีแรกออกมาตามดู
โอ้ จักปีนี่อยากเรียนทุเรียน
เนี่ย สามสามเข้าสี่
สามบ่
สามเข้าสี่
สามกับสี่กำลังจะฝึกทำดอก เบิ่งลักษณะต้น พามาเบิ่งลักษณะต้น
เดี๋ยวจะพามาดู
นี่ยัง นี่ยังให้เบิ่ง จุดเด่นเนี่ยนี่ จุดสังเกตนี่
วิธีการก็คือเราจะดูจะดูชุดใบเนาะ เนี่ยจะเป็นชุดใบ ถ้าใบชุดนี้แก่ก็คือจะทำเลย นี่
นี่คือชุดใบนี่นี่คือชุดใบแก่แล้วมันมา
ตอนนี้ขี้ อันนี้ใบอันนี้ใบแก่แล้วแต่ว่าชุดนี้นี่ที่จะออกมาใหม่เนี่ย หางปลาหางปลาทูใบคลี่เนี่ย นี่ก็ก็ประมาณสี่สิบห้าวัน ชุดนี้แก่สี่สิบห้าวันก็จะหมดฝนพอดีก็จะทำดอก
ลักษณะต้นนี่งามบ่นี่ครับ
นั่งลง
ไปไหม
นั่งลงพื้นที่โดยรวมเนาะ ข้างบนสูงสุด ข้างล่างน้ำไหลลงมาลงมา เราต้องทำที่นี่ให้มันเป็นโคกเนาะโคกขึ้นเพื่อที่ให้น้ำไหลออกข้างเห็นไหมนี่น้ำจะไหลออกข้าง
อืม
ตามหลักนะตามหลักถ้าถ้าไม่อยากให้น้ำไหลเข้าโคก ถ้าน้ำไหลเข้าโคกโอกาสเกิดโรคมันสูง การเกิดโรคมันสูง แล้วทีนี้ต้นนี้ก็คือสามปีกว่าเข้าสี่ปี ถ้าฝึกลูกปลายปีนี้ก็เก็บผลผลิตก็ สี่ปีกว่า ตอนนี้ก็คือยังไม่ให้ลงแขนงนะ อันนี้คือเรียกแขนงท้องกิ่งเนาะ
แสดงท้องจริง
เอ่อตามหลักจริงๆนะเมื่อเมื่อแขนงท้องกิ่งมันแก่ตันน่ะคือแต่งเลยแต่ว่าอาจารย์เขาไม่ได้แต่ง เพราะฉะนั้นก็คือเหลืออีกแค่สี่สิบห้าวัน ก็ค่อยแต่งแต่งแล้วก็ทำดอกเลยเพราะว่าอันนี้เราลัดขั้นตอนเพราะอาจารย์เขาไม่ได้แต่ง ถ้าจริงๆคือก่อนหน้านี้ต้องแต่งออกเนาะตัดตัดเว้นประมาณสักสองเมตรประมาณนี้นะ เท่านี้เท่านี้ ตอนนี้ใบหนาดีมาก ลักษณะโดยทั่วไปดี เพราะว่าใน
คือ หลังจากนี้นี่ต้องทำอะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย
สะสมอาหารเริ่มสะสมเลย
คือสะสมอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่นี่ดูใบดูใบนี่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 เราดูใบนี้ครับ ดึงใบตัวนี้ออกมาดึงใบชุดนี้ออกมา ดึงออกมาให้มันกลางกลางเสร็จปุ๊บก็เริ่มสะสมอาหารได้เลย สะสมอาหารก็เหลือตอนนี้เดือน นี่เดือนเก้าเนาะ วันที่ยี่สิบสามเดือนเก้า หกเจ็ดเนาะ อีกอีกประมาณสี่สิบห้าวันมันก็จะหมดฝนหมดฝนก็ทำดอกเลย ก็จะพอดี พอได้ดอกก็ดึงใบต่อเลยได้ดอกก็ดึงใบต่อ นี่มาดูเพียจักจันนะ เล็กๆเห็นไหม เพียจักจันเข้าต้องรีบพ่นยาให้เร็วที่สุดที่มันบินบินเห็นไหม เห็นไหม อ่าน่ะอาการของเพียจักจัน ปล่อยนานไม่ดีเดี๋ยวใบไหม้ ใบไหม้ ภาพโดยรวมสวยมากดูดูฝั่งนี้ ถ้าเป็นสูตรของเราคือยังยังไม่ให้ลงแขนงพ่นพ่นดึงยอดต่อเลย เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ ถ่ายรูปแล้ววางแผนให้อาจารย์ ถ้าลงแขนงตอนนี้ก็แขนงอ่อนก็จะแตกออกมามันมันจะ แขนงมันจะแก่ไม่ทัน จำได้ไหม อันนี้ระยะ
สะสมทางใบเนาะสะสมทางใบแล้วก็แมลงเนาะ
ใช่ใช่เอาแมลงให้อยู่
ช่วงนี้นี่แมลง ต้องสังเกตดูแมลง
ตัวสำคัญคือระยะใบเนี้ยเนี่ย ถ้าเอาใบนี้ให้อยู่นี่ ก็คือมันก็จะ เป็นใบชุดที่สามที่สี่ของเขา มันก็จะเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงต้นได้ดี ถ้าใบชุดนี้ไม่ได้ก็จะแย่นะ
ดูดูดูภาพรวมต้น สวยนะครับ แปลงนี้